สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็พบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้มีสินค้ามารีวิวมาทดลองกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมตัวนี้เป็นหัวขัด แบบทองเหลืองนะครับสำหรับใส่กับหินเจียนะครับใส่กับหินเจียแต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับเพราะว่าหินเจียนะครับรอบมันจัดเกินนะครับรอบมันจัดเกินเดี๋ยวมาทดลองมา ใช้งานไปพร้อมๆกันนะครับดูซิว่ามันจะโอเคไหมนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้นะครับจะเป็นขนาดสามนิ้ว ขนาดสามนิ้วใส่กับหินเจีย จะเป็นแบบทองเหลือง อันนี้ก็เพิ่งใช้ครั้งแรกนะครับคุณผู้ชมเพิ่งเคยใช้ครั้งแรก ลักษณะมันตรงนี้นะครับจะเป็น ขดลวด จะเป็นลวดทองเหลืองนะครับจะเป็นลวดทองเหลือง ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นน็อตนะครับสำหรับใส่ กับหินเจียนะครับเดี๋ยวมาทดสอบมาใช้งานไปพร้อมๆกันนะครับ อันดับแรกนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับนำตัวประกับออกได้เลยนะครับตัวประกับที่ รองตรงนี้นะครับนำเอาออกไปได้เลยหลังจากนั้นนะครับก็ ให้ใส่หัว ทองเหลืองเข้าไปได้เลยนะครับหมุนเกลียวเข้าไปทางด้านขวาได้เลย ระวังมันบาดมือนะครับระวังมันบาดมือด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับใช้ประแจเบอร์สิบเก้า ขันล็อกให้แน่นนะครับขันล็อกให้แน่นเลยนะครับ ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาทดสอบขัดกันดูนะครับว่ามันจะขัดได้ไหมออกดีไหมนะครับคุณผู้ชม แต่แนะนำนะครับให้ใช้กับหินเจียที่ปรับรอบได้นะครับคุณผู้ชมจะดีกว่านะครับของผมมันปรับรอบไม่ได้นะครับแต่ก็จะมารีวิวสาธิตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่ามันหัวแปรงขัดตัวนี้นะครับประสิทธิภาพมันเป็นยังไงนะครับใช้งานได้ไหมนะครับมารับชมกันเลย ครับคุณผู้ชมบอกเลยอันตรายนะครับอันตราย รอบมันจัดเกินนะครับรอบมันจัดเกิน หนึ่งหมื่นสองพัน รอบนะครับหินเจียนะครับส่วนใหญ่นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบ และมีการสถานนะครับสถานขึ้นมือแบบรุนแรงเลยนะครับถ้าใครที่จับไม่แน่นจับไม่ถนัดนะครับมีสะบัดแน่นอนนะครับแต่ถ้าใช้กับหินเจียนะครับที่ปรับรอบได้นะครับมันจะเหมาะสมมากนะครับมันจะเหมาะสมมากนะครับของผมมันปรับรอบไม่ได้นะครับมันเต็มพิกัดเลยนะครับ แต่ถามว่าเจียได้ไหมขัดได้ไหมขัดได้ครับนี่ครับขัดไปแล้วนะครับขัดไปแล้วสนิมก็ออกดีนะครับแต่คุณจะทนแรง ของหินเจียได้ไหมนะครับมันสถานไปทางมือเลยนะครับต้องจับแน่นๆเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าปัดไม่ดีนะครับมีเหวี่ยงนะครับปัดไม่ดีมีเหวี่ยงนะครับ แนะนำให้ใช้กับ หินเจียแบบปรับรอบได้นะครับตัวนี้นะครับราคามันไม่ได้แพงนะครับตัวนี้นะครับราคามันไม่ได้แพงนะครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับที่ผมใช้นะครับยี่ห้อนี้เลยใช้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่างนะครับของเขานะครับ Miracle นะครับ Miracle Cow นะครับตัวนี้นะครับ Miracle Cow อุปกรณ์เครื่องมือช่างเขาก็มีนะครับไม่ใช่เฉพาะหัวขัดอย่างเดียวนะครับเป็นเครื่องมือช่างหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ตัวแปรงใช้ดีนะครับใช้ดีแต่ว่ามันไม่เหมาะกับหินเจียนะครับรอบมันจัดเกินไปนะครับแนะนำให้ใช้ที่ปรับรอบได้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับหัวขัดตัวนี้นะครับผมก็จะทิ้งพิกัดไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับใต้คลิปวิดีโอไปกดดูกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับให้คนที่เขายังไม่รู้นะครับว่าใช้กับหินเจียแบบนี้นะครับมันอันตรายนะครับรอบมันจัดเกินนะครับ บอกนะครับมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องนะครับบอกกันไว้เตือนกันไว้นะครับว่าให้ใช้กับหินเจียที่ปรับรอบได้นะครับคุณผู้ชม นะครับ การใช้งานนะครับดีนะครับดีนะครับออกแบบมาถือว่าใช้ได้เลยนะครับแต่ระวังเรื่อง ความคมของตัวลวดนะครับอย่าโดนนิ้วโดนมือเด็ดขาดนะครับแต่โดนเยอะๆนะครับมีทิ่มนะครับมีทิ่มมีเลือดไหลแน่นอนนะครับคุณผู้ชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับมีข้อสงสัยอะไรนะครับสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้งานนะครับหรือว่า คลิปอื่นๆนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ